พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราโชบายให้กองทัพบกดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทางด้านที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสค่ะซึ่งกองทัพบกโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาปฏิบัติอย่างต่อเนื่องค่ะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสั่งการให้กองทัพบกดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในด้านที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสให้มีที่พักอาศัยและสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยสั่งการให้พลเอกรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกดูแลความเดือดร้อนบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้รับการช่วยเหลือให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพร้อมด้วยพลตรีอภิชัยวิไลเนตรเลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งและจิตอาสาสำนักงานเขตประเวศลงพื้นที่ไปสำรวจบ้านของนางสาวโรติมะเติมผลอายุ 68 ปีค่ะอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 299 ซอยอ่อนนุช 74/3 แขวงประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานครซึ่งจากการสำรวจสภาพบ้านปรากฏว่าตัวบ้านนั้นชำรุดผุพังพื้นบ้านก็ได้รับความเสียหายโครงสร้างถูกปลวกกินเสียหายค่ะหลังคาบ้านชำรุดมีน้ำฝนรั่วลงมาที่พื้นบ้านก็ส่งผลกระทบต่อการอยู่อาศัยในชีวิตประจำวันนะคะและจากปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกองทัพบกก็ได้มีการจัดตั้งโครงการซ่อมแซมบ้านพักผู้ยากไร้และด้อยโอกาสเพื่อดูแลแก้ไขปัญหาดังกล่าวค่ะและก็พร้อมให้หน่วยงานกองทัพบกเนี่ยเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาสำหรับการซ่อมแซมบ้านพักอาศัยของนางสาวโรติมะเติมผลให้ทหารช่างกรมพัฒนาที่ 1 กองพลพัฒนาที่ 1 เข้าไปสำรวจพื้นที่บ้านแล้วก็เตรียมซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้มีสภาพที่เอื้ออำนวยต่อการพักอาศัยค่ะ โดยจะใช้เวลาในการซ่อมแซมบ้านหลังนี้เนี่ยประมาณ 30 วันนับจากวันที่เจ้าของบ้านได้ทำการย้ายสิ่งของออกจากบ้านไปแล้วค่ะ
ตามพระบรมราโชบายนะฮะของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่ให้กองทัพและจิตอาสานะมาช่วยเหลือประชาชนนะครับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการบกก็รับสนองพระบรมราโชบายโดยตั้งโครงการชื่อว่าโครงการซ่อมแซมบ้านพักผู้ยากไร้และด้อยโอกาสนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย เราร่วมกับทางเขตนะครับ แล้วก็ ที่นั่งอยู่ข้างผมเนี่ยคือคุณยายลอตีมะนะครับซึ่งเป็นชุมชน สาลาลอยนะครับ ที่อยู่ในเขต ที่ของ มัสยิดถูกไหมฮะ
จ้ะ
เราจะมาทำการซ่อมแซมบ้านนะฮะของคุณยายลอตีมะนะครับซึ่งสภาพบ้านเนี่ยข้างบนเนี่ยผุหมดนะครับแล้วก็ทางข้างล่างเนี่ยห้องน้ำอะไรก็ถือว่าอยู่ต่ำกว่าระดับคุณภาพชีวิตที่คนไทยควรจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ตกลงกันว่า จากวันนี้นะครับใช้เวลา1 อาทิตย์ในการที่จะให้คุณยายรอตีมะเนี่ยขนของที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยย้ายไปอยู่กับเพื่อนบ้านกับญาตินะฮะแล้วทางเขตนะครับรวมทั้งจิตอาสาแล้วก็กองพลพัฒนานะฮะกับกองทัพภาคที่1เนี่ยจะเข้ามาช่วยกันขนย้ายขยะออกไปนะครับซึ่งเรากำหนดการว่าจะเสร็จภายในวันจันทร์หน้านะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราขนขยะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยกรมพัฒนาที่1จะเข้ามาดำเนินการในการซ่อมแซมบ้านพักใช้เวลาประมาณ30 วันนะครับก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับก็ทั้งหมดถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะฮะของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับที่ทรงมีพระบรมราโชบายในเรื่องที่การช่วยเหลือประชาชนนะครับทรงมีพระเมตตานะครับให้ดูแลทุกสุขของประชาชน
โทรไปที่ 904 สำนักพระราชวัง
จ้ะ
ก็ขอเขา เพราะว่าเราไม่มี บอกว่าบ้านปลวกมันกิน
จ้ะ
ถ้ามีก็คงไม่เดือดร้อนเขาหรอก ก็โทรไป ก็มีจ่าสิบเอกนันทรัตน์
ค่ะ
เป็นผู้รับเรื่องให้
ค่ะ
พอรับเรื่องให้เขาก็โยนมาทางนี้โยนมาทางอนุชิตนี่
ค่ะ ค่ะ
อนุชิตเขาก็ โอนเข้ากองงานในพระองค์
ค่ะ
จ้ะ
พอได้โปรดเกล้าลงมาแล้วอะค่ะคุณยายรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ปลื้มใจ
จ้ะ
ดีใจที่สุดดีใจ บอกไม่ถูก เกรงใจพระองค์ท่านเหมือนกันเพราะว่าพระราชภารกิจเขาเยอะ สงสารเหมือนกัน สงสารในหลวงเหมือนกัน <laughs> ก็ ที่จะทำไงได้เราไม่มีตังค์
จ้ะ
ก็ขอ เพราะว่า ทำงานได้ <laughs> เราไม่มีตังค์
แล้ววันนี้ที่มีการมาลงพื้นที่ให้คุณยายแล้วอะจ้ะยายรู้สึกไงบ้างที่จะได้บ้านหลังใหม่
ก็ดีใจ ดีใจ ก็ ขอบคุณในหลวงขอพระทัย ไม่รู้จะขอบยังไง รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด มันตื้นตันมันพูดไม่ออก ขอพระทัยในหลวง
ทั้งนี้กองทัพบกพร้อมดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะเป็นการสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กองทัพบกดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทางด้านที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสค่ะ